เรากินกินมะม่วงกินมะม่วงสุกกินแบบนี้ เห็นไหม อึ๊บ ดูดูเนื้อ ดูเนื้อดูเนื้อนะ อืมครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ต้องพามาดูต้นพันธุ์มะม่วงแดงจักรพรรดิเนาะ นี่นี่นี่ สีสวยเนาะดู นี่เห็นไหม สวยไหมลูกเบิ่มเลย ดูนะ นี่เดี๋ยวต้อมให้ดูตรงนี้ นิดหน่อย ดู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  เห็นไหม สวยปะ ผลใหญ่ๆเลย สวยมากเนาะเอ่อนี่อันนี้ ลูกเป้งๆเลยเนาะอ่ามะม่วงแดงจักรพรรดิถ้าห่อต้องใช้ถุงแบบนี้นะครับถุงขุ่นถุงสีขาวเนาะไม่งั้นเขาจะไม่แดงถ้าใครเคยห่อมะม่วงแล้วใช้ถุงอ่าเหมือนถุงน้ำตาลอะไรพวกนี้ถ้าห่อมะม่วงสีๆอย่างเงี้ยมันจะไม่แดงเนาะวันนี้ต้องพามาดูที่ต้นเลยดกๆเนาะเราอยู่ที่ต้นพันธุ์เนาะพามาดูพันธุ์แท้ๆเนาะอยากให้ได้ตรงสายพันธุ์ใครสนใจกิ่งพันธุ์เรามีจำหน่ายนะเดี๋ยวพาเดินไปดูกันขอกลับกล้องนิดนึงเดี๋ยวตามมาดูกันครับนี่ เห็นไหมสวยไหม อันนี้ห่อมาเนาะ ถ้าถ้าไม่ห่อลูกเขาจะแดงยิ่งกว่านี้แบบออกแบบแดงแดงจัดแดงเข้มเลยอ่านี่นี่อันนี้ที่ไม่ได้ห่ออยู่ข้างบนเนี่ยนะ นู่น ลูกใหญ่มากเนาะอ่ากินสุกนะ กินสุกเนื้อเหลืองเลยเวลาเขาแก่จะจัดเนาะ ยิ่งสุกแล้วเนี่ยหวานมาก พามาดูกันนะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ยังมี อ๋อ อันนี้ก็ติดช่อด้วยนะติดช่อด้วยติดลูกด้วยให้ดูความดก นะ นะ อืมเนี่ย สีสวยมาก ใครสนใจกิ่งพันธุ์เนาะอ่าต้องรับประกันพันธุ์แท้ตรงสายพันธุ์แน่นอนเป็นกิ่งทาบเนาะไซส์สูงประมาณหนึ่งเมตร อ่ะสวยๆเลยเห็นไหม อ่า ทางช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองมีต้นพันธุ์จำหน่ายเนาะรับประกันพันธุ์แท้พันธุ์ดีตรงสายพันธุ์พันธุ์คุณภาพต้นทาบสูงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเซนเนาะนี่นี่ แกะสดๆเลย
ยังไม่อีก ยังไม่แก่ อีกสักครึ่งเดือน
อืม
ถ้าตรงนี้มันจะแห้งถ้าแก่
อ๋อต้องต้องรอให้คั่วแห้งนะ สวยมากเลยดูดิ ผิว เออแดงแดง สวยไหม
แต่ถ้าถุงสีนี้ก็จะออกไปคนละแบบกัน
อ๋ออันนี้เหมือนมันทึบกว่าใช่ปะ
ใช่
อ๋อนี่นี่ฝั่งฝั่งนี้มันก็จะ เหมือนที่ไม่โดนแดดมันจะออก
แต่ถ้าเกิดเป็นถุงคาร์บอนมันจะมันจะเหลือง
อืม นี่ก็เลยพามาดูเนาะ จะได้เห็นของจริงว่าเราจำหน่ายพันธุ์แท้พันธุ์ดีตรงคุณภาพอ่าตรงสายพันธุ์เนาะ พันธุ์คุณภาพเลย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พามาดูต้นมะม่วง อ่าแดงจักรพรรดิ ที่เรามีพันธุ์จำหน่ายอยู่สวยจริงๆ อ่าปลูกไว้โชว์ปลูกไว้เป็นของฝากอะเนาะ อ่าเวลาออกลูกก็ไปฝากใครเงี้ยมันน่าฝากไหมดูดิ เห็นไหม สวยมาก นี่อ่าเดี๋ยวให้ดูต้นพันธุ์ด้วย
ส่งกล่องไม่ได้
อ่า ใครอยากได้ไซส์ใหญ่นะ ติดต่อร้านอุ้ยพันไม้
อาจจะหักแต่ถ้าเกิดคนที่ทำใจได้ก็คือถ้าให้เราส่งก็คือเราต้องตัดเหลือแค่ข้อนี้
ตัดยอดไปนะ อ่า
ถึงจะส่งกล่องได้
อืม
ถ้าอย่างนั้นไม่ถูก ไปไม่ได้
เนี่ยมันมันต้องตัดไปแต่ตัดไปก็ไม่ตายใช่ไหม
เพราะว่า ไม่ตายเพราะว่ากล่องอะเขาให้เราแค่เม็ดเดียว
อืม
ก็เลยไม่เกินไง
ต้นพันธุ์มีไซส์
แต่ถ้าถ้าเราจะเอาเขาจะจะเอาจริงๆก็คือต้องตัดออกมันเลยออกไปเลย
อืม
เดี๋ยวก็แตกใหม่เวลาตัดออกคราวนี้จะแตกเป็นพุ่มเลย
อ่า คือต้นพันธุ์ที่ไซส์ส่งกล่องยังมียังพอมีอยู่เนาะแต่ถ้า
แต่น้อย
หลังจากที่เซตนั้นหมดแล้วเนี่ย ต้องเป็นไซส์นี้แหละ แล้วทีนี้ก็
ถ้าจะผสมจริงๆต้องตัดตรงนี้
อาจจะต้องตัดไป อืม ตัดข้อนี้เลยฮะ
ตัดข้อนี้แต่คือไม่เสียหายอยู่แล้วเวลาตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะแตกมาเยอะไง
อ่า ไม่ตายแน่นอน
ไม่ตายไม่ตายอยู่แล้วพอืรากเขาดีเห็นไหม
อ ม เนี่ยดู อืม
กิ่งอ่อนกิ่งสวย
กิ่งสวยเลย กิ่งอวบมากเลย โอเค ใครสนใจพันธุ์เนาะ ติดต่อเข้ามาได้ดูดิใบเขียวปัดเลย เข้าไปดูในไซส์ใหญ่ก็มีไซส์ใครอยากได้แบบไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้ก็มาหน้าร้านเลยเนาะร้านอุ้ยพันไม้ ใครไม่สะดวกมาเนาะติดต่อพี่ต้อมได้ เบอร์โทรร้านอุ้ยเนาะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดแปดสามใครสนใจกิ่งพันธุ์ออนไลน์ก็ติดต่อต้อมได้เนาะศูนย์หกสี่สองสองศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับกิ่งพันธุ์คุณภาพพันธุ์แท้พันธุ์ดี ตรงสายพันธุ์แน่นอนครับไม่ได้อ่าไม่โดนหลอกแน่นอนไม่ไม่ไม่ใช่ต้นเพาะเมล็ดแล้วก็มาหลอกขายว่าพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ไอ้เพาะเมล็ดน่ะนานนะหลายปีอ่ะ แล้วก็ออกมาก็ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์หรือเปล่าดูไซส์เห็นไหม ต้นใหญ่มาก ต้นสวยเลยแล้วก็เนี่ย ต้นต้นพันธุ์ก็มีอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่ะให้ดูกันจริงๆใหญ่จริงๆนี่มันยังไม่แก่นะถ้าแก่ผมจะปอกชิมให้ดูแล้ว เสียดายมันยังอ่อนอยู่
ถ้าแก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแก่มาทีเนี่ยลูกนี้สวยอ่ะ คือพอห่อแล้วหลบแดดนิดนึงมันจะแบบแดง
แต่ถ้าเกิดไอ้นี่มันไม่โดนแดดมันก็ไม่ค่อยแดง
อืมต้องให้โดนแดดเนาะ โอเคครับใครสนใจเนาะกิ่งพันธุ์มะม่วงแดงจักรพรรดิก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะต้อมรับประกันเนาะขนส่งเสียหายเคลมร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อพันธุ์แท้พันธุ์ดีปลูกแล้วไม่ตรงสายพันธุ์ยินดีคืนเงินเนาะ เปิดกันต้อมเปิดเพจมาสี่ปีแล้วแล้วก็ทำช่อง YouTube มาเกือบสองปีแล้วเนาะ ก็ พยายามจะคัดหาสายพันธุ์ต้นพันธุ์ที่คุณภาพให้พี่ๆได้ นำไปปลูกกันเนาะเผื่อใครสนใจอยากปลูกมะม่วง พันธุ์แดงจักรพรรดิเนี่ยมันต้องว่ามันสวยมากอะแล้วก็ปลูกโชว์ปลูกไว้อวดได้เลยเนาะ โอเคครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เอาแบบครึ่งฝาเลยนะ น้ำกระฉูด อืม ดูดูดู นะ สีสวยสวย
ร้อน
นี่เราก็กิน กินแบบนี้เรากินกินมะม่วงกินมะม่วงสุกกินแบบนี้ นะ อึ๊บ ดูดูเนื้อ ดูเนื้อดูเนื้อนะ อืม หวานมากดูดิ โอ้จุก เมื่อกี้ก็กินไปครึ่งลูกแล้วนี่มาอีก แล้วกินแบบดิบไปครึ่งลูกสีสวยมากเลยดูดิ อืม ขมงขมง มันตาจะหลุดเลย นะ ดูลูกด้วยแล้วก็เนี่ยนะ นะ อืม ครึ่งลูกอิ่มแล้ววะ ครึ่งลูกก็พอแล้วเนี่ย เฮ้ยจุก อืม เป็นการทัวร์สวนมะม่วงที่จุกมาก นะ เห็นไหม เมื่อก่อนอ่ะเด็กๆนะ ยายต้อมกินมะม่วงกับน้ำปลา ชอบถามยายมันอร่อยตรงไหนเนี่ย มะม่วงน้ำปลากินกับข้าวนะ <laughs> ลองขอยายกินไม่ได้เรื่องเลยอร่อยตรงไหนถามยายนะตอนนี้เริ่มมีอายุเริ่มอร่อยเหมือนกันเว้ยเฮ้ย นะ อืม อืมหวานปวดฟันอะ โอ้ย เป็นการทำคลิปมะม่วงที่เหนื่อยที่สุดแล้วเพราะกินเยอะ ลูกมันใหญ่มากอะดูเนี่ย อืม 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 ใครชอบมะม่วงนะ พันนี้เนาะ